สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมฟักทองทอด ทำแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของฟักทองหั่นชิ้น โดยใช้ฟักทองหั่นชิ้นที่ทำความสะอาดแล้วใส่ลังถึงไว้ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 20 นาทีค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ ฟักทองที่นึ่งไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงจากเตาและใส่อ่างผสมไว้ บดให้ละเอียดเลย ได้ละเอียดดีแล้วจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ในช่วงแรกแป้งเขาจะร้อนใช้พายช่วยก่อนได้นะคะ พอแป้งเริ่มอุ่นแล้วให้ใช้มือนวดนวดให้เข้ากันเลย จากนั้นจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย และนวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ นวดนวดแป้งมาสักพักพอเข้ากันดี แป้งจับก้อนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ และก่อนจะใช้เป็นงาขาวงาดำอย่างละ1ช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากัน เอาแป้งฟักทองมาปั้นเป็นก้อนกลมเลย แล้วก็จะใช้เป็นขวดพลาสติก เอาปากขวดจุ่มที่แป้งข้าวเหนียวสักหน่อย และกดลงไปที่แป้งเลย ดึงออกจะได้เป็นเหมือนรูปเห็ดแบบนี้นะคะ และเอาตัวขนมแตะที่งาให้ติดอีกหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นจะตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อน เอาใบเตยใส่ลงไปทอด เพิ่มความหอมสักหน่อยนะคะ ทอดให้มีกลิ่นหอมๆสักหน่อย ก็ช้อนออกทิ้งเลย และเอาขนมลงทอดต่อเลยค่ะ จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะคอยพลิกกลับด้านให้สีขนมสวยเท่าๆกันด้วยนะคะ ได้ตามที่ต้องการแล้วเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลย ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ และทอดต่อตามที่ต้องการได้เลย จะได้ขนมแบบกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย